รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The IDOL คนบันดาลใจครับรายการที่จะมาขับเคลื่อนความฝันและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนและไอดอลที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ครับที่ทำหนังมาแล้วทั้งหมด10เรื่องด้วยกันทำรายได้กว่า500ล้านบาทแต่ก่อนที่เขาจะได้มีโอกาสกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกนี่สิครับชีวิตของเขาจะต้องเจอกับอุปสรรคมามากมาย เพราะว่าเขาใช้เวลาถึง2ปีเต็มๆครับไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลยครับนอกจากพิสูจน์ความเชื่อของตัวเองว่าเขาสามารถกำกับภาพยนตร์ได้ เราไปชมชีวิตที่น่าสนใจของผู้ชายคนนี้กันครับยุทธเลิศ สิปปภาค สนับสนุนโดย Corolla Altis 2.0 ใหม่
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเบื่ออะไรที่ทำมันจะต้องหาเรื่องให้มันตื่นเต้นตลอดเวลา มันเหมือนเป็นงานศิลปะที่ทำกับสิ่งมีชีวิตอะ เรารู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อ หน้าที่ของการทำหนังก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราทำหนังเพื่ออะไร คือต้องรู้จักตัวเองให้เร็วที่สุดว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นแบบไหนคือยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น ในโลกของภาพยนตร์เวลาคุณจะลงมือทำคุณไม่ต้องคิดอะไรมากทำ อย่าคิด
สวัสดีครับพี่ต้อม
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ทำอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้ก็กำลังตัดต่อหนังตัว 3.2 บุปผา 3.2 ภาคสุดท้ายของ 3
แสดงว่าจะมีบุพารตีต่อมาอีก
มีภาค4ครับภาค4นี่วางว่าจะไปนิวยอร์กแต่ว่าวันก่อนไปเจอพวกเพื่อนที่อิตาลีเขาบอกว่าทำไมไม่ลองใช้เป็นคนอิตาลีดู
เออดีนะฮะจะได้มีผู้กำกับไทยไปกำกับฝรั่งให้เขาเล่นอีกที
ใช่ก็คือกำกับฝรั่งเลยคงฮาคือเราไม่รู้วัฒนธรรมกลัวผีของเขามีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
เออ ก่อนหน้านั้นพี่ต้อมเรียนอะไรมาครับ
เรียน Interior Design จบมัณฑนศิลป์มาปุ๊บก็ออกมาเป็นบรรณากรเลยทำมาปีนึงอ่ะมันไม่ใช่ทางก็เลยเลิกทำงานแล้วก็ไปที่นิวยอร์กกะจะไปเรียนฟิล์มเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะทำหนังหรืออะไรเราชอบดูหนังเงี้ยเราก็น่าจะลอง
ฟิล์ม แสดงว่าชอบดูหนังเยอะ
ไม่แน่ใจว่าเยอะหรือเปล่าแต่คืออยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มีกิจกรรมอื่นนอกจากดูหนังดูหนังตอนเด็กมันจะอะไรก็สนุกอ่ะ สมัยก่อนเนี่ยหนังทุกเรื่องไม่มีหนังที่ไม่ดีทุกเรื่องดีหมดเทียบกันแล้วกับการดูหนังสมัยนี้เราเทียบไม่ติดมันไม่ได้อารมณ์แม้หนังที่เราชอบเอามาดูอีกทีมันพอเป็นตอนนี้กลายเป็นหนังห่วยแต่ตอนเด็กมันสนุกมาก
อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยฮะถ้าไม่ไปดูหนังอะอยู่กับบ้านเล่นอะไรอะครับ
คือที่บ้านซ่อมรถ คือมีครั้งหนึ่งที่บ้านเขาก็ซื้อตู้เย็นมาแล้วก็มันก็เหลือกล่องคือเราก็ขอไว้เลยเราก็เข้าไปข้างในแล้วคือเอาปากกาไปเขียนทำเป็นยานมีปุ่มกดปุ่มอะไรต่างๆนานากดปุ่มนั้นก็ขับไปขับไปจินตนาการว่าเจอไอ้นู่นเจอคืออาจจะเป็นด้วยกระบวนการแบบนี้มันทำให้เราเหมือนว่าเรานั่งอยู่ในนั้นแต่ว่าตัวเราเนี่ยมันไปไกลมาก
ถ้าอูเป็นเจ้าของปั๊มแล้วจะให้ใหญ่ทำอะไร
สปาไง
สปาในปั๊มน้ำมัน ตกลงจะรับนวดดีเซลหรือนวดเบนซินดีฮะ
อย่างตอนเด็กๆอย่างเงี้ยครับพี่ต้อมคิดในใจไหมว่าอยากเป็นอะไรในอนาคต
ตัวเองเนี่ยดันชอบวาดรูปไหมก็คงอยากจะเป็นจิตรกรพอลูกออกมาพ่อแม่ก็คือเรียนเป็นหมอให้ได้นะมีครั้งหนึ่งครูถามโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรเราก็ฟังพ่อฟังแม่มาโตขึ้นผมอยากเป็นหมอครับ คุณครูเขาก็หัวเราะคือเกรดอย่างเธอเนี่ยนะอย่าพูดเรื่องหมอเลยเอาสอบให้ผ่านได้นี่ก็เป็นบุญ จบม.3 แล้วก็จะเข้าม.4 เราก็เลือกเอาเลยอะไรที่มีศิลปะเราจะไปเพราะเราชอบวาดรูปเลือกศิลปภาษาเรียนไปอยู่อาทิตย์หนึ่งมันจะไม่ได้วาดรูปอ่ะเราก็ไปถามครูอ้าวครูทำไมมัน
ไม่มีวาดรูป
คุณครูครับทำไมไม่มีวาดรูปอ๋อถ้าอยากเรียนวาดรูปต้องไปเรียนวิทย์คณิตก็ต้องย้ายขอย้าย
กลับมาเรียนสายวิทย์
ได้เรียนสายวิทย์แต่ได้เรียนวาดรูปแค่
วิชาเดียว
2 ชั่วโมงแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะคือตอนเรียนตอนท่องสูตรก็นั่งว่าครูเขาก็ด่านี่เธอถ้าชอบวาดรูปมากทำไมเธอไม่ไปเรียนช่างศิลป์จะรู้ไหมล่ะคือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเราก็เลยเข้ามากรุงเทพ แต่ตอนนั้นยังหาช่างศิลป์ไม่เจอ
ครับ
ไปเจอโรงเรียนไทยวิจิตร
เป็นไงฮะเด็กต่างจังหวัดมาเข้ากรุงเทพแรกๆความรู้สึก
ทุกอย่างมันตื่นตาตื่นใจหมดสมัยนั้นคือแบบไทยวิจิตรนี่โอ้โหเป็นโจทย์ของเด็กไทยสุริยะเราไม่รู้แล้วบ้านที่เราพักอยู่ตรงข้ามไทยสุริยะเราก็ไปขึ้นรถเมล์หน้าไทยสุริยะโดยใส่ชุดไทยวิจิตร โอ้โหหัวแตก เราไม่เข้าใจมึงตีกูทำไมกลับต่างจังหวัดเลยไม่เรียนละ
แล้วรู้สึกยังไงตอนนั้นเราคิดยังไงกับเหตุการณ์พวกนี้ครับการตีกัน
ไม่คือเด็กต่างจังหวัดรับไม่ได้ครับมันรุนแรงเกินกว่าที่เราจะรับเรากลับไปอยู่กับพ่อแม่สบายใจกว่าแต่ว่าก็คือกลับไปท่องฟิสิกส์เคมีจนถึงม.5 สุดท้ายก็สรุปว่าไม่ไหวจริงๆก็คือลองกลับมาอีกครั้งก็คือกลับมาเรียนช่างศิลป์ Painting Drawing เบื่ออีกเหมือนกันเพราะมันทำอยู่ 3 ปี ตอนเอนทรานก็เลยแบบตกลงเลือก Interior Design คือมันเหมือนแบบอะไรที่มันดูมันยากขึ้นนิดนึงก็เลยเลือก Interior ที่ศิลปากรศิลปากรนี่จะเป็นที่สนุกที่สุดในชีวิตการเรียนนะเพราะว่ามันเหมือนอยู่ในพวกที่รสนิยมเดียวกันแล้วกิจกรรมในคณะมันค่อนข้างจะเยอะเรียน interior มาแล้วเรียนอีกเบื่ออีก interior เรียน4 ปีอ่ะเปิดมาทำออฟฟิศได้ปีหนึ่งก็แบบรู้ตัวเองแล้วว่าไม่ใช่ เราก็เลยจะไปเรียนนิวยอร์กก็คือกะไปเรียนฟิล์มแล้วกลับมาทำหนังสักหนึ่งเรื่อง ตอนทำ interior เราเก็บเงินได้นะไม่ถึง 300,000 แล้วเราก็ไปนิวยอร์กด้วยเงินเท่านั้นนะค่าเรียน New York Film Academy ซัดเข้าไปแบบเป็นล้านก็คือเราทำอะไรไม่ได้เงินก็ค่อยๆหมดเราก็ต้องไปทำงานร้านอาหารตา
ทำไงฮะ พกเงินไป 300,000
เลือกโรงเรียนที่ถูกที่สุดเพื่อจะโฮวีซ่าไว้ให้แบบถูกกฎหมายแต่ระหว่างนั้นเนี่ยก็เข้าไปร้านหนังสือเอาวะเรียนในโรงเรียนไม่ได้ก็เรียนใน
ในร้านหนังสือ
ร้านหนังสือก็เปิดดูอ่านหนังสือเอา
อ่านหนังสือเอา ในระหว่างนั้นพี่ต้อมก็ทำงานไปด้วย
เขียน perspective ให้บริษัท architect ได้ชั่วโมง10 เหรียญอะไรเงี้ยก็อยู่สบายๆอยู่ไปเรื่อยก็อยู่จนเจ้าของบริษัทเขาบอกเอางี้ไม่อยู่ให้ green card มันทำให้รู้สึกว่าเราเฮ้ยเราอยู่นิวยอร์กได้แล้วนี่เราก็เลยเกิดนิมิตเลยบอกว่าขอกลับไปทำหนังสักเรื่องคือมันคาใจไงมันมีหนังสือเล่มนึงมันบอกว่าถ้าคุณคิดจะเป็นผู้กำกับ คุณคิดถูกแล้วเพราะว่าอาชีพผู้กำกับคืออาชีพที่ดีที่สุดในโลกโอ้โห มึงพูดซะแบบมึงกล้ามากมึงเวอร์มากคือมึงกล้าพูดได้ไงอ่ะสมัยก่อนทุกคนมองใครทำหนังไทยแต่เราเนี่ยด้วยความอีเนี่ยเราไม่ได้อีแต่เรารู้เฮ้ยทำไมเราไม่ทำหนังที่มันไม่อีอ่ะ ถ้ามีคนปฏิเสธคุณ100 คนคุณก็ไม่ต้องไปตื่นเต้นเพราะคนที่จะให้เงินคุณมันมีแค่คนเดียว